มาร่วมในงานนี้เนี่ยรู้สึกยังไงบ้างเอ่ยก็รู้สึกดีใจครับผมแล้วก็ตื่นเต้นมากๆเลยครับคนเยอะมากเลยนะคะปกติเคยมาช็อปปิ้งที่นี่ไหมคะศูนย์การค้าทีมมองลมาครับผมมาบ่อยเลยครับผมซึ่งต้องบอกก่อนนะคุณหอมคะงานนี้เนี่ยเขามีผลิตภัณฑ์ยูนิลิวเวอร์รวมกว่า27แบรนด์ชั้นนำผลิตภัณฑ์ในเขาเรียกว่าควเรือที่ใช้อยู่แล้วถามคุณหอมนิดนึงค่ะว่า ในฐานะเราเป็นผู้ชายคนนึงเนี่ยนะคะเราเคยซื้อผลิตภัณฑ์เครื่องใช้เข้าบ้านไหมคะก็มีบ้างมีบ้างก็ที่เห็นนี่ก็มีอะไระอย่างที่ที่เห็นที่บ้านบ่อยมากด้วยโอ้โหเมื่อกี้แอบเห็นผลิตภัณฑ์หนึ่งเห็นลักไหมคะอยู่ตรงเห็นอยู่ตรงนั้นหรืออยู่ตรงนี้คะโอผมเห็นอยู่ทุกที่เลยครับ ปิติภ tamam. ูมิเยอะมากนะคะทีนี้ก็คุณหอมเองเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งสำหรับนะคะอีกหนึ่งคนที่ดูแลตัวเองตั้งแต่ศีรษะจนไปเท้าเลือกการดูแลตัวเองยังไงอะคะก็หลักๆก็คือพักผ่อนเพียงพอโอ้โหอันนี้นาหักทเลยออกกําลังกายนะครับอันนี้คือสําคัญมากถ้าเกิดว่าเราออกกําลังกายเนี่ยมันจะทําให้เราแบบพร้อมทํางานตลอดเวลาอยู่โอ้โอันนี้ต้องมีซิ่แผลกสิคะอยากเห็นไหมคะอ๋อเอาไว้เก็บไว้นะฮะนี่ถ้าอยากเห็นนะดดูละคร ผลงานที่จะให้สู่สายตาของประชาชนแล้วก็แฟนคลับทุกท่านอะไรที่มีผลงานอะไรบ้างตอนนี้ก็มีที่กําลังจะออกอากาศครับ,รบเรื่องดัง,ดงสวัสดีค่ะอะไรนะมาบอกใกล้ๆสิคะดัง,ดงสวรรค์ฟังสดีกว,ว่าครับผม นะคะจริงแล้วผลิตภัณฑ์เรามีคอบคุณมากๆทีนี้การเลือกผลิตภัณฑ์ที่ตรงตามไลฟ์สไตล์ของเราเนี่ยถ้าดูแลตัวเองผมดูแลผิวหน้าดูแลผิวกายคุณ๋อมอเลือกในการซื้อสินค้าอย่างนี้ยังไงเอ่ยจริงๆผมว่าเลือกที่เหมาะก,กับเราคือคือความสะดวกสบายในการใช้ผมว่าจริงๆแล้วหลักคือคือความชอบแหละไม่ว่าจะเป<อ>็นกลิ่นจะเป็นอ่าติตภัณของเหลวก็แบบไหนที่เราชอบอะไรอย่างเงี้ยครับอืมแล้วถ้าเกิดว่าการดูแลผิวหน้าล่ะคุณ๋อมเลือกที่จะดูแลยังไงแบบว่าเห็นไหมคะละครอเยอะไหม โอ้โหต้องอยู่ท่ากายแสงแดดด้วยแต่ยังเป๊ะอยู่เลยก็ก็ไม่เป็นะจริงๆแล้วก็ถ้าเกิดออกกลางแดดเยอะๆใช่ไหมครับก็ทาครีมกันแดดบ้างแต่ว่ายังคงในผ่าละครทำงานบ่อยอาจจะต้องแต่งหน้าบ่อยก็ต้องล้างหน้าสะอาดก็ใช้เครื่งซิ่งงานในการเช็ดก่อนนะคะไม่ใช่พียงแค่เพียงแค่ผู้หญิงอย่างเดียวนะอย่างเราผู้ชายเองก็ต้องเลือกใช้เช่นเดียวกันนะคะและถ้าเกิดว่าเลืออบริหารดูแลเส้นผม่ะครับอย่างเส้นผมก็ อย่างที่บอกคืออย่างผมเนี่ยก็อาจจะแบบใช้สเปรย์เลยผู้ชายหรือท่านก็เดี๋ยวนี้ก็ต้องมีการจัดแต่งทรงผมบ้างจะบอกว่าคือต่อไปเนี่ยรีบล้างออกควรตัวจะแช่ไว้นานใช่ไหมคะแล้วถ้าเกิดว่าในการดูแลผิวนะคะดูแลยังไงเออแบบว้ยแบบผิวของเราได้แบบดูดกล่อมใสจริงๆก็กลับไปก็รีบแบบน้ำ้วการแต่เองก็ไม่ได้เคยเคยไหมะแบบกลับไปนอนเลยอย่างนี้ไม่มีครับไม่มีนะคุณ นะแต่ว่าเขาก็มีเวลานะคะต้องดูแลตัวเองด้วยนะสิ่งที่สําคัญสุดๆเลยนะคะทีนี้วันนี้ไหนๆก็มาร่วมนะคะกับกิจกรรมในงานของเราแล้วอยากให้คุณอ๋อเองค่ะได้เชิญชวนเลยหลายท่านมาเลือกซื้อสินค้าในงานของเราสักนิดหนึ่งโอ้ต้องบอกว่าตั้งแต่เดินเข้ามาแล้วเห็นสินค้าเนี่ย จะบอกว่าแทบไม่ต้องเชิญชวนเลยก็ว่าได้ครับเพราะว่าทุกคนเนี่ยผมงเชื่อทุกบ้านเนี่ยต้องใช้อยู่แล้วที่เห็นอยู่เนี่ยครับใช่ค่ะเพราะเขามีทั้งหมด27แบรนด์ที่ทำให้คุณเนี่ยเข้ามาแล้วดูดีตั้งแต่สีสับจุไปเท้าจริงๆนะคะงานของเราค่ะมีแต่วันที่14ถึง20พฤษภาคมแวดเเข้ามาให้ได้นะคะทีนี้ท่านไหนที่ถ่ายร้าที่ซื้อสินค้าครบงานได้แต่599บาทต้นต้นไปเชิญด้านข้างเวทีเลยนะคะ คุณจะได้ถ่ายภาพแบบเซฟีกับพระเอกชื่อดังน,นะคุณอ,อ๋อัตถพันธ์ของเราค่ะตอนนี้ขอสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนไว้ก่อนเลยนะคะอยู่ด้านไหนคะ